เสียใจด้วยนะน้องน้ำหนักตัวฝั่งนู้นเยอะกว่า ทีมที่สอง ทีมที่สองมาทีมที่สอง เดี๋ยวยัง เลือกแผ่นป้ายก่อน
ทำไม่ลงเลยทีนี้ทำไม่ลง
แถวล่างแถวล่าง ป๊อกกี้
คุณกอบป๊อกกี้
โอ้ยสงสารทีมนี้กระติบ
ที่บอดมาเป็น
ซิกนาย
น้องพอสซิกนายดีไซน์ที่แตกต่าง
จันชั่วพี่ขอตายครับ ซอบดู
นี่ครับเอาใจกาแล็กซี่เลือกชุดที่ไหนสองดู ชุดที่ไหนสองดูไปซาบิน่า
ครับ
ผมขอเสนอเลยพี่
ทำไมครับ
คือชนะนี้มันไม่จบแล้วสีอะ
ทำไมครับ
ผู้หญิงสองคนผมต่อให้
เอาไหม เป็นหก
เอาข้างหมดนี้เลยได้ป่ะ
ไม่ได้ รอบนี้มีพิธีกรแถมผู้หญิงให้อีกสองเป็นหก เลือกครับ อย่าสองคนนั้นอย่าสองคนนั้นอย่า ต้องอย่า ที่เหลือมีพื้นที่ไหมครับอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน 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 เตรียมตัว ระวัง เอาบ๊วยกลับไปฉีดยาก่อนนะ ให้มันสงบให้มันสงบ ขอโทษน้องๆด้วยนะมันบ้าพลัง
โอ้เรื่องพี่กับน้องทีมเนี่ยบ้านพี่ตีเหล็กก็แบบครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เอาฉีดยาก่อนนี่ ก็เป็นว่าพิธีกรชนะครั้งที่สองครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมามาดูกันนี้ไม่รวมทีมแล้วนะครับมาดูว่า AF หรือว่าละครลูกคาดนะครับใครจะเป็นผู้ชนะในการแสดงการร้องเพลงเดี๋ยวกลับมาครับ